ไหว้สานะน้องนะ
พูดไว้สาทิปคิงดอม
ซี เอ็ม ซี พี่หวานเจี๊ยบค่ะ
พี่ชื่ออะไรนะ
พี่หวานเจี๊ยบ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมตอนนี้นะคะปอบเปียะอยู่ที่ศาลากลางกรุงเทพมหานครนะคะ และเป็นสถานที่ที่เขาเอาไว้ใช้จัดงานแถลงข่าว Miss Grand International นะคะ
อุ๊ยตายแล้วใครสวยจัง
เบื้องหลังก็คือ มีแต่สาวงามนะคะผู้เข้าประกวดจาก Miss Grand International ปี สองพันยี่สิบ นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเบื้องหลังการแถลงข่าวเนี่ย แล้วก็เบื้องหลังการเดินแบบแต่เช้ามาตั้งแต่แบบเก้าโมงเช้านะคะ เราต้องมาตากแดดแบบนี้อีกนะคะ โอ้โห ไม่มีอะไรบังแดดเลยคุณผู้ชม งานนี้จะมีนางงามเป็นลมหรือเปล่า งานนี้จะมีเบื้องหลังอะไรหลุดๆฮาๆหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ แต่ว่าฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ช่อง PP The Creative ด้วยนะคะ
ฟิลิปปินส์ Mabuhay หัวสีเขียวอ่ะ Czech Republic สวัสดีค่ะ From Egypt อุ๊ยเอลซัลวาดอร์ชุดสวยมาก
Oh, sorry.
ปอร์ตุเกสสวัสดีค่ะน่าคือหน้าผากจึ้งมาก เปอร์โตริโก Hola น้องน้ำ Hi
คิดถึงจังเลยอ่ะ
สวัสดีค่ะ เฮ้ย เออ เอาสิ เอาสิ ติดกันเลยเหรอ เอาแล้ว เอาแล้วแม่ ยังไงเล่าสิ
เวเนซุเอลา
ในระหว่างนี้นะคะ เดี๋ยวดิฉันจะให้ดูสิ่งที่แบบช่องอื่นอะไม่เคยถ่ายทอดที่ไหนมาก่อนนะคะ ก็คือเบื้องหลังนางงามนะคะ อันนี้คือเบื้องหลังแบบจริงๆเลยนะ
โปรดทุกท่านจะมีความสุข
นี่ฮะ
ได้เดินทางมาเยือน
Now, as we would like to express our um, appreciation.
Okay, uh, we would like to say I'm very glad to having all you here because of uh, this year is very quite difficult year for COVID nineteen pandemic. So that's why you are so strong. You come from around the world, uh, different continent, and flying to Thailand. Somebody, someone they flying more than twenty-four hours. Someone they flying more than two days because they have uh, some problem on the way because not the flight is not flew. Yeah, always stop and cancel flight. By the way, uh, Miss Grand International, so many people ask me why you want to make the event in this moment. I say to myself and my staff and my team, my heart, if I want to do something, we must successful.
Czech Republic, how are you?
I'm fine.
How
Thank you so much for all of your support.
Are you ready for tomorrow?
Yes, I'm so ready.
Swimsuit competition.
<laughs> I'm so excited about this.
Wow. From เวเนเนาะตอนนี้นะคะก็จะเป็นการถ่ายรูปรวมผู้เข้าประกวด Miss Grand International นะคะ ประมาณ หกสิบสาม คนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะ แต่ตอนนี้background สวยมากเลย เดี๋ยวจะให้ดู บรรยากาศกรุงเทพตอนเช้านะคะ กับวิวเสาชิงช้านะ เดี๋ยวเราจะไปดูตรงเบื้องหน้านะคะนี่ความสวยค่ะ สวยมาก ร้อนไหมคะ ร้อนไหมคะ คือ Czech Republic เด่นมากเลยอยากทำไงดีแม่ ตรงนั้นก็คือ เบเนนะคะ กับ Czech Republic ก็คือฟาดเรียบ โดมินิกันนี่คือพลังงานเหลือเฟือล้นสุด โอ้โห Queen วาเลนอะเนาะใครจะเป็น queen คนต่อไปก็คือบารมีต้องเทียบ วาเลนว้าย คุณแชมป์ดูดีๆนะ ใครรัศมีแบบว่า อยู่ใกล้วาเลนติน่าแล้วแบบจึ้งอ่ะ ลองดู ฟ้าเปิดเวอร์แต่เราชอบน้ำนะทำผมทรงเนี้ย น้ำทำไมสวยจัง ว้ายนางได้ยินเราด้วย น้ำตั้งหม้อมาเลยนะ ใช่ใช่ชุดเขาแบบ มันมีความเด่นนะ มัน represent ความเป็นประเทศเขาอะ บีบีควีนสวย ถ้าเกิดว่าสตาร์ทกล้องโดรนก็คือตากล้องก็คือลอยขึ้นฟ้าไปด้วยนะคะตอนนี้ กดเปิดเครื่องเลยค่ะ อยากเห็นเขาบินได้ ตอนนี้นะคะอยู่กับประเทศที่ดิฉันไม่เชียร์ไม่ได้นะคะ ก็คือน้องนาพัชรพรนะคะ
คุณแม่ไปทุกที่เลย
เฮ้ย ต้องไปสิ ฉันเชียร์ลูกสาวอยู่ นอนกี่ชั่วโมง
มันเป็น นอนสอง
นอนสองเหรอ
ใช่มาหลายวัน
ได้ข่าวว่ากิจกรรมยามว่างก็คือสอนภาษาทิพย์
ใช่ไวสาทิปคิงดอมจะต้องเป็นที่รู้จักไปทั่วโลก
เออ ยู เอส เอ ถึงกับงงว่าแบบเอ๊ะ
งง ฉันไม่ได้เรียนไม่ได้
ฉันไม่เคยเรียนภาษานี้
คือจริงๆนางอะทำหน้างงจริงๆจนหนูแบบอ่ารู้เลยที่แบบเรียนมาไม่มีอะไรอย่างเงี้ยเอ็นดูแล้วก็หนูมีความรู้สึกว่าเออเนี่ยมันเป็นโอกาสดีที่แบบว่าเราได้เผยแพร่วัฒนธรรมเราอะไรอย่างเงี้ยแม่
เออ เออ ค่ะ
ดี
เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยแต่ว่าจะทำให้เต็มที่มันอาจจะมีล้าแหละเอาตรงๆมันจะมีล้าแต่ว่าเราก็มีแรง
ทำให้เต็มที่นะ
support ที่ดีที่หนุนหลังเราเลย
ครั้งเดียวในชีวิตนะ
ใช่แล้วผู้หญิงกี่ล้านคนอยากมายืนตรงตรงตรงที่หนูยืนอ่ะ
ได้
ฉะนั้นเราก็ไม่ทำให้ใครผิดหวัง
ได้ พี่เชื่อมั่นว่าหนูทำได้ แล้วทำได้เต็มที่เลย
ก่อนไหน
ส่งพลังบวกให้เต็มที่นะ รักเสมอนะคะไปเลยครับ
น้ำ
ค่ะตัวเต็งนะคะคุณผู้ชม
I'm fine, thank you. I'm so happy and excited with here in Thailand. I'm so excited with this experience.
อือฮึ
Thank you for all the message and the red social media.
อือฮึ อื ม
Thank you so much. Thank you.
Yes.
Kiss for all.
เปิดมากเลย
Hi, hello, สวัสดีค่ะไหว้สานะน้องนะ
อินโดนีเซีย Who who teach you this?
Um, Cham, Cham, the presenter from the Trend T V, he teach me a lot. So thank you so much for all your support. I'm really happy to stay in Thailand
Yeah.
almost a month and I feel like home already.
Really?
Yes, I love the food, especially um, like yesterday we have a lot of good food in the cruise and it was really nice to be a part of Miss Grand International.
Which one is your favorite dish?
Um, my favorite is pad Thai
Pad Thai.
and then mango sticky rice.
Oh my God.
Yes, it's so nice. I love. Maybe after pageant I will eat a lot of mango sticky rice. <laughs>
If you say this tomorrow, there there will be some fan bring you sticky rice
Oh, thank you so much. I will be happy.
before swimming suit competition.
<laughs> I will eat after swimsuit.
<laughs>
Yeah. <laughs> Oh, thank you so much. Thank you. Wish me luck.
I wish you luck.
Thank you so much. ขอบคุณนะคะ
Yeah. Can you say something in Thai to your Thai fan?
สวัสดีค่ะ My name is Aura Karishma นะคะ ขอบคุณนะคะ
ไว้สานะน้องนะ
ไหว้สานะน้องนะ
ฉันรู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้มาแข่งขัน Miss Grand International ในประเทศที่สวยงามอย่างประเทศไทย
ซี เอฟ ซี พี่หวานเจี๊ยบค่ะ
พี่ชื่ออะไรนะ
พี่หวานเจี๊ยบ